สวัสดีครับ วันนี้ก็จะ พบกับผมอีกแล้วนะครับเล่นเรามาเล่นสังเวียน Minecraft กันนะครับ โดยการใช้ออกัสกับกันนะฮะ สู้กันนะฮะ เอาสามสองหนึ่งเริ่ม รอบที่หนึ่งเอา เอาเออเออเออ มาดูใกล้ๆสูงเลย
เย้
เอา คราวนี้ รอบแรก น้องกันได้คะแนน
หนูไม่มีชุดแล้วอะ
เดี๋ยวเอาเอาปะ
เฮ้ย ดูแต่หัวเป็นไรเนี่ย
นะ
อะไรเนี่ยเอ้า
โอ้ น้องกันออก
น้องการออกทำไมอะ
ไม่ได้ไม่ได้ออก
เฮียเตอร์หนูไม่มีของอะไรเลย
คลิปเสียแล้วเหรอพี่เติ้ล
อ่ามีแต่หัว
เติ้ลคลิป
มีแต่หมวก
ก็ไปต้นโยนไปให้
พี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลคลิปเสียแล้ว
ไม่คลิปไม่เสียหรอก
ปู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 
เอาวิเติ้ลเอาของมาให้แล้ว
เฮียเติ้ลอยู่นี่อยู่ทางนี้อยู่ข้างหลัง
ก็ใส่ไว้ในกล่องแล้วอะรอบที่สอง รอบที่สองน้องกันยังไม่มาเลย รอแป๊บหนึ่งนะครับ
นกที่สองกระตุกครับ
ใส่เป็นไหม ใส่เป็นไหมแล้วก็ไม่กินก่อน
รอบแรก
เก็บไว้ก่อนดีกว่า
เอาเฮ้ยหนึ่งอันเองเหรอ
กินหนึ่งอัน
หรือแบบ หนึ่งอันไม่ไหวหรอก
อ๋อ
หนึ่งอันไม่ไหวหรอกอัน
แป๊บหนึ่งนะต้องขอกินข้าวก่อน
รอนะฮะ
ขอกินอาหารเกินมื้อหนึ่งนะคะ
กินไม่ได้ ไม่บอกว่าเพราะอะไรถึงกินไม่ได้
แป๊บเน็ตหลุดเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่บอก ตันอย่าบอกนะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะเฮียเติ้ล
ไม่
ทำไมถึงกินไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าออกัสหัวใจไม่ลด
อ่ะ
นะฮะรู้แหละ
ต้องไปตกที่สูงสูงถึงออกัสจะกินได้
อ่ะฮะ รู้แล้วรู้แล้วนะมาแล้วมาแล้ว
ทำอะไรก็ได้ให้มันเลื่อนลดอ่ะ
น้องน้องกันเพิ่มเลือดให้เต็มก่อนเลยกินกินกิน
กินกินเพื่อนเลยให้เต็มปุ๊บปุ๊บ
รอบรอบที่สองนะฮะ
ยังยังไม่เริ่มยังหนูยังใส่ไม่ได้เลย
เอาเร็วๆ
ใส่ตานั่น
เข้าห้องไปก่อน
โอเคครับ
เอาสามสองหนึ่งเริ่มเริ่มเลยเริ่มเออเออ
เออเอ้ยเอ้ย ไอ้น้องกันเอียเฮียเฮียเฮีย
ถ้าเอาคราวนี้น้องกันชนะก็ชนะไปเลยนะฮะ
เฮีย เฮีย โอ้ my god
อ่าฮะ ตอนน้องกันเป็นผู้ชนะอ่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 ะ
กัน
น้องกันได้ของรางวัลไปเลยอ่ะ
อะไรอะคืออะไรอะขอดูหน่อยดิ
ขอได้ของรางวัลไปเลยอ่ะหาไม่เจอ เบะอยู่ไหน
เพชรเหรอ
นะ
อ๋อได้เพชร
เอาเลยนี่คือของรางวัลสำหรับผู้ชนะ
ดับ
หนูมาแข่งมั่งดีกว่าจะได้เพชรด้วย
เฮ้ยติวเตอร์อยู่ไหนอะ
ไม่ได้มา
เย้
อ้าว
ครับหน่อยครับหน่อยคอคอเต็กหน่อย
สติ๊ก
ดูห้องติวเตอร์สิโอ้สวยดีเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้ไปขโมยของอะไรเลย
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะติดติดตามตอนต่อไป
บ๊ายบาย
บาย
ได้ได้ได้
ถ่ายอีกถ่ายอีกทำเวียน